กินข้าวกันนะคะ ก่อนจะไปเที่ยว
ไม่มี
เอาก่อนก่อนพิธีปิด บุญ เออ
ผมชื่อเอลครับมาจากจุฬาภรณ์เพชรบุรีครับ ผมรู้สึกประทับใจที่ เมืองจพรู้สึกว่าตั้งใจกันมากครับ ประทับใจอะไรในการแข่งขันกีฬาแคสแอนฟิลครั้งที่ สิบเจ็ดของจภบุรีรัมย์บ้างครับ
เย้ พิธีปิดนะคะพิธีปิด
เอา
เย้ เย้ตุ๊กตา
บอลแกล้งเหรอ บอลเอานกมาติดเหรอ
เย้เหรียญทองแดงนะคะ
ครับรายการที่สี่ครับเทคบอลประเภททีมครับ
น่ารักมากเลย นั่นนก
ผู้อำนวยการสำนักวิทยาศาสตร์การ
อ่า สวยมาก
ตรงนี้ให้แก่
เพชรบุรีของเราก็ให้เด็กเพชรกว่านี้
เอีย
เดิน หลับ
ส่งให้เจมุกดู
ครับขอบคุณท่านนะครับตรงนี้อ่า
วงตรงกลางข้างในอีกหนึ่งวงได้
ที่เรา
ค่ะ บุรีรัมย์รับเพื่อนๆเข้าไปในแถวเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจัดเพื่อนๆเป็นสองวงสามวงได้เลยนะคะใน
เอาไปเข้าไป จบแล้ว
จะได้อะไรหลายๆอย่างกลับไปนะครับก็จะเป็นมิตรภาพนะครับเพื่อนใหม่นะครับพี่น้องคนใหม่นะครับที่ ได้กับ หลังจากที่เราแข่งขัน
เพชรบุรี
ทุกคน
เย้ ย่า เนี่ยโชว์ตุ๊กตาหน่อย นี่น่ารักมาก ตื่นเต้นหน่อยพัดตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย อู้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาอะไรอะสนามช้างอะอ่าเดี๋ยวไว้พิมพ์ชื่อที่ถูกต้องให้นะเพราะว่าเราไม่รู้ชื่ออะไรที่ถูกต้องเลยสักอย่าง <laughs> เราจะไปดูสนามกีฬากันนะคะโคตรยิ่งใหญ่ ว้าวโอ้ยโอ้มันกว้างมากเลยทุกคนโคตรสวยเลยโอ้โอ้ my god โอ้ my god ว้ายหนูตื่นเต้นมากค่ะทุกคนสนามมันดีมากเลยค่ะ ไปไปดูข้างบนกันไปดูข้างบนกันทุกคนยิ่งใหญ่จัดเชื่อไหมว่าลงวอล์กเนี่ยน่าจะโดน พี ดี พี เอ ไปแล้วล้านคน
สวัสดี
เย
ร้อน้มาก
<laughs> อุ้ยหนูชอบที่นี่มากเลยค่ะ
โอ้ยตอนนี้ครับเราเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยครับ
เพราะเราคือ TikToker ตัวจริงโคตรจะย้อนแสงอ่ะหน้าฉ่ำ
น้ำหมอง
ฉ่ำโบ๊ะฉ่ำบะ เย้ ชอบจังเลยอ่ะ ตรงนี้มันแสงสวยมากเลยอ่ะสิแสงสวย เครื่องอบอุ่นร่างกายอุ้ย ทำไมคะ ถ่ายแล้วค่ะ ถ่ายกระชังแล้วค่ะ เย่เบสไปกัน อ๋อเบสขึ้นรถตู้ บ๊ายบายเด็กเด็กรถตู้บ๊ายบาย เราเป็นเด็กรถบัสเนาะ เด็กรถตู้ก็บ๊ายบายเนาะ <laughs> เย้ น้องช้าง <laughs> เราจะไปกินชาบูกันนะคะทุกคน
ชาบูชา
ชาบู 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 จริงๆเรามากีฬาเครือเพื่อสิ่งนี้
ใช่แล้วเรามาจะพูดชาบูชา
การแข่งขันกีฬาคือเรื่องรองไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมากินชาบู
ชา
ค่ะ ไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปยาวเกิน <laughs> นะ อืม ดูสภาพ ใส่หมวกเดิน เอามากินเบรกกันนะคะ ดูคนป่วยกับคนดีด <laughs> อ้อ น้ำเปล่า นมผลไม้ นี่เราถึงร้านชาบูแล้ว เย้ ชาบูบุฟเฟ่นะคะ
งา
พร้อมอีทไหมคะ พร้อมอีทไหมคะ
พร้อมแล้ว
หิ้วท้องมาจบที่นี่ที่เดียวนะคะ
แฮ่ ถูกต้องคิดถึงจันมุกมากอยากให้มากินด้วยกัน
จริงอยากให้เจ้ามุกมากินด้วยกัน ไปกินบุฟเฟ่กันดีกว่า คนป่วย มาดูกันว่าคนป่วยจะกินได้แค่ไหน แต่กินได้แค่ไหน
เราจะกินให้ร้านเจ๊งเลยเย่
<laughs> ว้าว
อ้าวมีสี่เหรอ
นะคะ กินชาม กินชาม อ่า ได้แล้วคอนเทนต์หนึ่ง เมื่อคุณเริ่มอิ่ม เฮ้ยกลับรถอ่ะ
ไอ้อิ่มอิ่มรอน้ำเดือด
เก็บคอนเทนต์อ่ะ
รอน้ำเดือดยังไม่เดือดเพิ่งเติมน้ำเพิ่งเติม
อ่า รอน้ำเดือดอืม
เห็นไหมนี่ยังไม่อิ่มเลย
อันนี้คือความ
อันนี้คืออะไร
ความแก้ตัวของอาเดียนะคะ
ไม่เอม อาเจโดนเมาส์
โอ้ยใครมาขอเลย
อาเจโดนเมาส์ค่ะ
ขอก่อนเนี่ย
ต้องหาอาจารย์มุง
อาจารย์จากคนชลบุรีด้วยหรอวะ
<laughs>
คือหนูจะเล่าคือหนูจะเล่าให้ฟังคือตอนนั้นมันมีเกม
ตัวโดนมากเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ไปมอขอเลย
บ๊ายบา
กลับบ้านดีๆนะ
ยบ๊ายบาย กินชำกินชำ กินชำนะคะ นักบาส นี่ <laughs> เฮ้
I love วินทองวินทอง
ว้ายไปไปกินไอติมบ้างดีกว่า
อร่อยไม่ไม่อร่อย
เอาเอา
เรากินของหวานแล้วเราก็จะขาดเอ้ย
คน เราเอากินของเอากินของเขาอ่า
เออยังไม่ได้กินเรากินของเขาแล้วเราจะขาดของหวานไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เอติมดีกว่าว้าย
เยอะ
เครื่องเพียบ เครื่องไอติมเพียบ ไปกินกันดีกว่า อีทกันควันขโมงเลยค่ะ
อะไรเป็น
เออกินเสร็จแล้วอารมณ์ดีจ้า
ไปแล้ว
เอ้ย
โอ้ไปแล้ว
เออ เออ เออ
ไหนอ่ะ มีแมงกะพรุนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เออ อุ๊ยอุ๊ยยังไงยังไงคะยังไงเอ้ย กินเสร็จอารมณ์ดี กลับโรงเรียนค่ะเออกลับกลับกลับบุรีรัมย์ค่ะ
กินไม่หมดเลย
ค่ะค่ะ
อะไรนะ
Shadow Boxing
แล้วทำไมต้องทำท่าดีใจเหมือนคนไป
เอ มายาโกมายาโก
ที่ให้สัญญาณนี่มันจะหมดตอนไหน หนูจะได้ทำเสื้อเท่ๆ
วิงการเดียมเลยเพียวสั
ย่า เปิดไฟด้วยนะเปิดไฟด้วยนะเพชรมากับเวทมนต์นะคะวันนี้
เมื่อกี้ยังไงนะ ล่างล่างซ้ายป่ะ ล่างซ้ายล่างล่างซ้ายเหรอ ซ้ายล่าง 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 เอาอะไรอ่ะ
อ่าอยากเล่นกับอุ้มมาก
ตอนนี้เรากลับจากกินชาบู
อุ้ยแล้วเราเล่นชาเรากินชาบูเสร็จเรากำลังจะมาเล่นวอลเลย์ต่อ
มาเล่นชายา
งา
สวัสดีครับทุกคน
ทำไมเสื้อ มัน
ตอนนี้เรามาลุ้นกันครับว่าบุฟเอ้ยบุฟเฟ่ที่เรากินไปจะออกจากท้องเราหรือ
มีอยากเซ็ต
เอ้า
เปล่านะ
เอออุ้มตบไหม
อันนี้นี่ได้นี่อ่ะได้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 
เฮ้ยตอนไหนเซ็กเซ็ก
อยากเซ็ตอยู่
เฮ้ย
ว้าย ว้าย <laughs>
ว่าอาจารย์เล่นเก่งเหรอ
อาจารย์ต้องมาเหรอ
ตอนนี้เราไปเล่นวอลเลย์กับเจ้าพ่อบุรีรัมย์มาแล้วก็เจ้าพ่ออื่นด้วย
จะพอรวมๆจะพอรวมๆ
อ่ะรวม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 
จะพอรวมจะพอรวม
ไปแรนดอมเล่นมา <laughs> เย้อุ๊ยแสงทองมากเลยอะ
สนุกมาก สวยเนอะ
เราจะกลับโรงเรียนกันแล้วนะคะพรุ่งนี้รถออกตีห้าหรือเปล่า
ใช่แหละ
ประมาณนั้น
การ์ตูน
yeah
การ์ตูน
อุ้ยตังตังตัง
แล้วลองตีห้าป่ะ
เอ๊
เอ
walk walk walk
อ๋อ กับหอกับหอ
กับหอกับหอ
ตังไงยังไม่ถึงหอ
เย้ bye bye สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เราเห็นเพื่อนๆนะคะแลกเสื้อกันฉ่ำเราก็เลยอยากแลกบ้างตอนกี่โมงแล้วห้าทุ่มทุกคนคนดูเสื้อที่เราจะแลก เสื้อแข่งเราเองอันนี้เป็นสีอ่อน นะคะเบอร์เจ็ดนะคะจอพอเพชรบุรี แลกกับเราหน่อยแลกกับเราหน่อยอยากแลกอ่ะ มาดูกันว่าเราจะได้แลกไหม อันนี้เรามา รอแลกเสื้อกับน้องจีจี้นะคะเจ้าพ่อบุรีรัมย์ น่ารักจังเลยอ่ะคือแบบน้องให้เลือกเลยอะว่าจะเอาเสื้อของปีนี้หรือปีที่แล้วนี่ ลากเบสมาเป็นเพื่อน นี่ สาวน้อยเอาเสื้อมาแลกกับเรา <laughs> เธอเราทำ vlog week ด้วยนะ ใช่ อาจจะนานนิดนึงบุรีรัมย์ค่ะ
TikTok ใช่ไหม ฝากด้วย
น่าจะลง YouTube
อ้าว YouTube เลยดังเหมือนกัน
เย้ เย้
เอฟ ซี มากดู TikTok ทุกคลิป
เฮ้ยเราก็ เอฟ ซี พวกเธอเหมือนกันโคตรเก่งเลยทุกคนคะและตอนนี้นะคะเราก็ไปแลกเสื้อกับเจ้าพ่อบุรีรัมย์ เราได้เสื้อน้องจีจี้มานะคะ สุดโหดนะคะสุดโหดบุรีรัมย์ดีใจมากชอบมากชอบมากดีใจมาก เย้ คุ้มแล้วนะคะคุ้มแล้วงานนี้ อวดอวดอวด บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันสุดท้ายเช้าวันที่หนึ่งนะคะ อันนี้เราทยอยเก็บของกลับแล้ว <laughs> ตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งนะคะเรา รถล้อหมุนตีห้า ดู คือของเยอะมากๆอ๋อน่าน่าจะต้องกวาดหน่อย นี่เราไปเก็บของแล้วก็กลับโรงเรียนกันดีกว่า อืม เตรียมตัวกลับกันนะคะทุกคน จะกลับแล้ว ห้องน้ำดีมากชอบมาก อืม มีห้องน้ำอุ่นด้วย อันนี้แหละโคตร signature โคตรแบบช่วยชีวิตนะคะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวมาก เย้ เราจะเดินทางกลับกันแล้วเบ๊ะ เนี่ยค่ะ กระเป๋าหลายใบมากๆคุ้มแล้วนะคะคุ้มแล้วทริปนี้ สนุกมาก เรากระเป๋าไปเก็บที่รถมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะไป ขนสัมภาระกันต่อ
นี่มาอาจารย์น้อยเนี่ย
โอ้ยมาช้ามาช้า มา ช้ามาช้า อืม บายบายสนามวันเล่ <laughs> อาเจ อิง ตอนนี้เราเพิ่งตื่น แวะปั๊มแรกอุ <laughs> ไปกินข้าวนะคะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เย้กินเอง เพชรบุรีแล้ว สภาพแต่ละคน หลับช่ำดูของ
นักวอลเลย์ไม่ยอมอาบน้ำแล้วอาบอยู่คนเดียว
เอ้ย
เราก็อาบ
เออ อย่ามารวมว่ากันนะวันเล่
คือไม่มีใครเอาเลยจบ
<laughs> ถึงโรงเรียนแล้ว